วันนี้ผมเป็นเกมปีกนกแดงนะครับผมก็กลับมาแล้วสำหรับเกมปีกนกอันนี้นะผมมาดูกันว่านะผมมันจะมาในรูปแบบไหนนะผมแล้วก็มันจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมไปดูกันเลยผม
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man, go low to the floor with my Glock out. Don't
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXDGamer นะครับ โอเคผมวันนี้มันก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะฮะเป็นกิจกรรมเกมปีกนกนะผมก็คือเกมปีกนกสีแดงเลยนะครับผมเกมปีกนกสีแดงอันนี้คือดูก่อนสุ่มนะเดี๋ยวพี่จะแนะนำก่อนสุ่มนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่เล่นตัวละครผู้หญิงหรือว่าตัวละครผู้ชายนะครับผมควรดูก่อนนะฮะก่อนที่เราจะ สุ่มมั่วนะครับผม สำหรับเกมปีกนกอันนี้ผมเดี๋ยวพี่เข้าไปดูเลยนะฮะ มันอยู่ในกิจกรรมนี้เลยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวดูนี้ก่อนนะฮะก่อนที่จะไปอันนี้ก็คือร้านค้าลดราคาเนาะถ้าลดราคานะครับ ลดสูงสุด 75% เลยนะครับ โคตรเยอะนะครับผมสำหรับท่านี้นะดูดีด้านล่างคือพี่ซื้อหมดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูเกมไปดูกันเลย
PJJ Shop บริการเติมเกมออนไลน์ และบริการสุ่มของรางวัลมากมาย ด้วยระบบเติมเงินออโต้ที่สะดวกปลอดภัย รวดเร็ว ทันใจต้อง PJJ Shop
นี่นะผมเป็นเกงปีกนกเนาะ นี่ดูดีๆนะสังเกตดีๆ มันมีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ เกงปีกนกผู้ชายนะครับผมก็ดูดีๆนะถ้าใครแบบไม่อยากจำชื่อก็คือดูจากตรงนี้ ส่วนมากจะด้านซ้ายด้านขวานี่คือมันจะ เป็นสีขาวนี่คือของผู้ชายนะครับผมดูดีๆนะมีแถบนี่คือของผู้หญิงนะฮะ ถ้าสังเกตดีๆนะผมดูดิคือมันสองอันนะแล้วครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไปดู พี่พาไปดูนี้ก่อน สำหรับน้องคนไหนที่อยากใส่สำหรับเกมผู้หญิงหรือว่าเกมผู้ชายนะครับผม นี่เลยนะผม อันนี้ของผู้หญิง ของผู้หญิงมันสังเกตง่ายๆคือมันจะมีแถบนะครับ แถบ ส่วนผู้ชายนะเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อน เดี๋ยวพี่ให้ดู ของผู้ชายมันจะไม่มีแถบนะครับ ไหนวะอีกอันหนึ่ง ใช่กันแหละก็คืออันเก่าที่มา ก่อนหน้านี้คือมันใส่ได้ทั้งคู่ไงนะครับผมสาวเกมผู้ชายเมื่อก่อนหน้านั้นอะที่มันมาก่อนหน้านี้นะครับผมไอสาวเกมปีกนกนะ มันจะใส่ได้ทั้งคู่แต่นี่คือแบบมาล่าสุดนี่คือมันใส่ได้แค่อย่างเดียวนะครับผมก็คือดูดีสังเกตดีๆมันจะไม่มีแถบสำหรับของผู้ชายนะสำหรับของผู้หญิงมันจะมีแถบนะครับผม ดูดิมันจะมีแถบนะครับผมก็สังเกต กันด้วยนะครับผมเผื่อน้องๆแบบได้มาแล้วแต่คือแบบกลัวว่าน้องๆจะไม่เล่นไงตัวผู้หญิงบางคนก็เล่นเฉพาะผู้ชายบางคนก็เล่นเฉพาะตัวผู้หญิงนะผมก็ ลองดูกันดีๆนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มดูแล้วกันนะครับผม ก็คือมันมาธรรมดาเฮ้ยทำไมมันขึ้นได้เลยอะ มากเลยอะไปลองกดดูดิ อ๋อทำไมมันขึ้นแบบนี้ได้เลยอ่ะ อ๋อนี่คือเพิ่มโอกาสปานกลางมีสิทธิ์ ได้อยู่นะเอาจริงๆเว้ย คือแนะนำให้กดแจ็คพอตนี้นะ อันนี้คือน่าจะสุดละ มากแล้ว เฮ้ยไม่ต่างกันเลยเว้ยคนดู ไป what น้อย มาก มากกับปานกลางนี่คือไม่ต่างกันเลย เฮ้ยพี่ได้ตัวละครเว้ยอันโตนิโอนะครับผม เอ้ยขอแบบ มากเลยดีกว่านะครับผม มากจะดีกว่านะ มันก็ลดอยู่นะแต่ทำไมมันไม่ขึ้นมาให้อ่ะโหล ชุดนี้พี่มีแล้วคนดูจริงๆนี่ไงมากเลยนะผม มันก็ไม่ต่างกันนะฮะ ใครหมดกี่เพชรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะผมส่วนพี่ก็นั่นแหละขี้เกียจสุ่มแล้วพอมีแล้วพอของพี่มันใส่ได้ทั้งคู่ทั้งคีย์เลยสำหรับไอ้บอลนี้ก็พี่มีแล้วนะครับผมประตูนรกแล้วก็ปีกนี้ก็พี่มีแล้วไอ้ skin รถนี่ก็พี่มีแล้วด้วย อื่นก็ มีหมดแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ที่ผมมันสุ่มเหมือนคาบุกิเลยเว้ยกิจกรรมคาบุกิเมื่อก่อนนะสำหรับใครที่ดู สำหรับใครที่เล่นแล้วนะผมคาบุกิใครที่เคยสุ่มอะนะผมก็ สุ่มประมาณตามนั้นเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะ แนะนำให้กดแบบเนี้ยนะผมเห็นแปลงร่างนะครับบางคนก็หมดเยอะบางคนก็หมดน้อยใครหมดกี่เพชรก็คอมเมนต์ด้วยนะครับก็ดูดีๆนะผมสำหรับนี่ของผู้หญิงนะ อันนี้คือของผู้หญิงอันนี้คือของผู้ชายนะครับผมแต่ยังไงมันก็ต้องสุ่มอยู่แล้วไม่ใช่หรอวะมันไม่จำเป็นถ้าเราแบบกดเลือกมันก็ไม่สามารถกดเลือกได้ดิใช่ปะมันไม่สามารถกดเลือกได้นะผมก็คือมันต้องสุ่มก็ได้นะฮะใครดวงดีก็ได้ เกมผู้ชายนะผมหรือว่า ใครดวงไม่ดีก็นั่นแหละต้องสุ่ม2 ครั้งอะนะผมถึงจะได้นะฮะ ถ้าแบบบางคนเล่นตัวผู้ชายแต่ไปสุ่มได้ตัวผู้หญิงนี่คือแบบต้องสุ่มใหม่เลยนะ ก็นั่นแหละฮะมันไม่มีสิทธิ์เลือกไงนะครับผม นึกว่ามีสิทธิ์เลือกผมนึกว่าเลือกได้นะผมแต่นี่คือมันเลือกไม่ได้นะฮะมันจะแรนดอมมาให้นะครับผมว่าเราจะได้เกมผู้หญิงหรือว่าเกมผู้ชายนะครับผมตามนี้เลยนะฮะโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะผมก็ฝากกันด้วยนะผมสำหรับกิจกรรมนี้เลยนะผมสีขั้นสูงนะฮะที่เข้ามาแล้วนะผม นี่เลยเป็นขั้น450เพชรกับ 1,000 เพชรนะครับสองอย่างนี้นะฮะ นี่พี่ก็เล่นไปได้สักพักแล้วยังไม่ได้สุ่มเลยนะฮะ นี่ก็เป็นขาเนาะ skin ปืนด้านในก็ไฮไลท์ก็คือ ชุดผู้ชายนะไอ้ผู้หญิงดิ กับนี่ก็เป็นซองนะครับผม ส่วนนี้ก็ airboard เฮ้ย airboard อุกกาบาตแล้วมันขี่ยังไงวะอยากรู้ว่ายืนบนนี้เลย หรือว่าก็อุกกาบาตลงมาวะ ก็นี่ก็เป็นระเบิดนะครับผม นี่ก็เป็น อันนี้สวยนะเอฟเฟกต์มันสวยเว้ยกล่องศพนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นกระเป๋า เท่ แต่ลวดลายมันเยอะไปหน่อย ส่วนนี้ก็เป็นชุดของผู้ชายนะครับผม ก็นั่นแหละฮะสำหรับใครที่ชอบสายแฟชั่นนะฮะนี่คือแบบแฟชั่นสุดแล้วนะครับผมเฮ้ย เป็นอูซี่ใหม่ด้วยว่ะก็เท่นะครับผมสำหรับอูซี่ใหม่นี้นะเพิ่ม magazine 2ครับบวกความเร็ว reload แล้วก็ลบแม่นยำนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรม Top Up นะครับผมก็คือกิจกรรมนี้เลยนะครับเป็นคาตานะใหม่นะครับผม พี่ก็ได้เติมมาแล้ว499เพชรนะครับผมสวัสดีนะผมพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับผมก็ลองดูกันดีๆแล้วกันนะครับผมสำหรับกางเกงปีกนกนะว่าทุกคนเล่นตัวไหนอ่ะก็ต้อง เสี่ยงดูนะครับผมเผื่อได้ชุดผู้หญิงหรือว่าชุดผู้ชายนะ แต่คือมารอบแรกก็คือมันใส่ได้ทั้งคู่ไงนะผมแต่คือมาครั้งนี้มันต้องใส่ แค่มันใส่ได้แค่อันเดียวนะผมชุดเดียวนะครับ สวัสดีครับผมพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
PJJ Shop บริการเติมเกมออนไลน์ และบริการสุ่มของรางวัลมากมาย ด้วยระบบเติมเงินออโต้ที่สะดวกปลอดภัย รวดเร็ว ทันใจต้อง PJJ Shop
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man, go low to the floor with my Glock out. Don't